สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ยนตรกรรมไฟฟ้า ฝีมือคนไทยเพื่อคนไทยภายใต้แบรนด์ เอส เอ็ม ค่ะ เอส เอ็ม คือผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่าย รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถสามล้อไฟฟ้า รถสี่ล้อไฟฟ้า รถกอล์ฟไฟฟ้า ให้ทุกท่านได้ชมยนตรกรรมกันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะสามารถพร้อมกันสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าถึง สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทางด้านขวามือของสามนะคะ ก็คือรุ่นเชาค่ะ จะมีสีสันน่ารักสวยงาม เรียกว่าสดใสแล้วก็สนุกสนานในการขับขี่มากๆเลยนะคะ เขามาพร้อมกับระบบ Cruise Control ที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น และระบบความปลอดภัยที่ไม่แพ้กันค่ะ ด้วย Smart Key และก็สัญญาณการขโมยด้วยนะคะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้แจ๋วสุดๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Mobira ค่ะกับ G และ Mobira S ค่ะสำหรับ Mobira S นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่คล่องตัว หรือเป็นไลฟ์สไตล์ที่ต้องการแบบขับขี่ได้อย่างรวดเร็วในสังคมเมืองค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการพลังในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นไปอีกก็คือ Mobira G ค่ะ ซึ่งสองรุ่นนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเราเนี่ยมีความพิเศษตรงที่สามารถที่จะใส่แบตเตอรี่ค่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ จาก หนึ่ง ลูกเป็น สอง ลูกได้ด้วย ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Wings ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความสวยงามดู luxury แล้วก็ลงตัวมากๆ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นนะคะ ทั้งเรื่องของโครเมียมรอบคันนะคะ แล้วก็เรือนไมล์แบบดิจิตอล เรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบนะคะ ในการขับขี่สามารถเลือกที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว เอส เอ็ม ได้เลยค่ะ ซึ่งอย่างที่สำได้บอกไปนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมีพี่ๆทางเทคนิคนะคะ มาพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เขาพร้อมแล้วไปพูดคุยกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมไกด์นะครับ จากบริษัท H S M Motor ครับ วันนี้เราจะมาพบกับข้อมูลด้านเทคนิคของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ H S M Motor นะครับ มาเริ่มกันที่แบตเตอรี่ของทั้ง สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ น้องเล็กของเรานะครับเชานะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ รุ่นต่อมานะครับ รุ่นวิงนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ และในส่วนของรุ่น Mobira นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แต่พิเศษกว่านั้นครับ รุ่นนี้นะครับสามารถใส่แบตเตอรี่ได้มากสุดถึง สอง ลูกนะครับ ต่อมานะครับมาถึงเรื่องของกำลังมอเตอร์นะครับที่ทุกคนน่าจะสนใจกันนะครับ รุ่นของเชานะครับกำลังมอเตอร์อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ รุ่นของวิงนะครับกำลังมอเตอร์อยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับ เป็นแบบ hub motor ทั้งคู่นะครับ ในส่วนของรุ่น Mobira นะครับ มีสอง type ให้เลือกนะครับ ก็คือ Mobira S และ Mobira G ความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้ก็คือตัวมอเตอร์นะครับ ในส่วนของ Mobira S นะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบ hub motor ที่ สามพัน วัตต์นะครับ และในส่วนของ Mobira G นะครับ จะเป็นเกียร์มอเตอร์นะครับที่กำลังมอเตอร์ สามพัน วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ความแตกต่าง สอง รุ่นนี้นะครับที่เป็น Type S และ Type G นะครับ จะอยู่ที่กำลังในการขับขี่ของ Mobira G ที่มากกว่านะครับ แต่ว่า Mobira S นะครับจะได้ความนุ่มนวลของตัวรถนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีที่ถูกอัดแน่นมาในรถทั้ง สาม คันนะครับ มีทั้งระบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ระบบ keyless นะครับ แล้วก็การขับขี่ที่เป็นกำลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของ H S E M นะครับ ที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทยครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ไกนะคะสำหรับข้อมูลทางเทคนิคค่ะ แต่ทีนี้สำเริ่มมีคำถามค่ะ ที่อยากจะถามเผื่อทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ เอส เอ็ม นี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะขับขี่บนท้องถนนได้เลยหรือเปล่าคะ
ได้เลยนะครับ เพราะจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ H S E M เรานะครับ สามารถจดทะเบียนได้ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ไปไหนก็ตามนะครับ คุณสามารถที่จะมั่นใจในการใช้งานได้เต็มที่เลยครับ และนอกจากนั้นการต่อภาษีและพรบนะครับ เหมือนจักรยานยนต์ทั่วไปเลยครับ ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับ
ค่ะแล้วเรื่องการดูแลรักษาล่ะคะ มีการดูแลรักษายังไงให้แบบว่าใช้งานได้ยาวๆ หรือว่าทาง เอส เอ็ม เนี่ยมีการดูแลรักษาหรือบริการหลังการขายอะไรบ้างคะ
ครับ ของเรานะครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้งานเสร็จแล้วก็ชาร์จแบต หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้งานยาวๆนะครับ เราอย่างน้อยคือเราดูแลรักษาการชาร์จแบตนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การรับประกันของเรานะครับ ยังมีบริการหลังการขายนะครับ เข้าตรวจเช็คฟรีถึง สาม ครั้งนะครับ
สุดยอดเลยนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลจากพี่ไกด้วยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและสำหรับโปรโมชั่นสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ เอส เอ็ม นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะสามารถเลือกรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือว่าจะเป็นนะคะซื้อรถแถมทองค่ะสำหรับรุ่นเชาเนี่ยแถมหนึ่งสลึงเลยนะคะ และ Mobira G Mobira S และ Wing เนี่ยแถมถึงสองสลึงด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะอาจจะเลือกรับสำหรับการซื้อสดค่ะ เราจะลดทันทีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการดูแลแบตเตอรี่ค่ะถึง สาม ปี รวมไปถึงสามารถผ่อนชำระยาวนานได้ถึง สามสิบหก เดือนด้วยค่ะและนี่คือโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ทุกท่านจะสามารถเลือกรับได้จาก เอส เอ็ม นะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณยังได้สิทธิพิเศษในการที่จะมาร่วมลุ้นรางวัล เรียกว่ามูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ เริ่มต้นที่ที่พักจากภูเก็ตค่ะ เป็นพูลวิลล่าเลย พร้อมกับนะคะมีทองด้วยถึง ห้า รางวัลด้วยกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะ เราแจกรถอีกหนึ่งคันด้วย แล้วก็ใครนะคะสนใจอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว เอส เอ็ม Motor รีบตัดสินใจแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ และท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะชมยนตรกรรมจาก เอส เอ็ม แบบใกล้ชิดของจริงนะคะ สามารถมาชมได้ค่ะที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ แล้วพบกันที่บูธ เอส เอ็ม ค่ะ สวัสดีค่ะ